โอเคสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้เรา เลิกงานแล้ว แต่เราจะ ไปดูบอลกันละ พิษณุโลกครับสนามกีฬากลาง วันนี้เราซื้อควิกชิปมาใส่แล้วนะ จะได้ไม่ต้องกำคลัตช์ แค่ขี่ก็เมื่อยหมอบพอแล้วยังต้อง <laughs> เอามือไปกำคลัตช์อีกกู เนี่ยสบายแล้ว แต่ก็ต้องใส่ ให้รอบเครื่องให้มันเหมาะสมแล้วต่ำไปมันก็กระตุกนะฮะ เพราะรถมัน torque เยอะ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันต่อนะ น้ำมันเรากระพริบแล้ว เมื่อกี้จะเข้าไปตั้งโซ่มาโซ่มันเริ่มหย่อนแล้วเริ่ม เริ่มยืดเริ่มที่จะเข้าที่แล้ว เดี๋ยวก็จะใกล้พันโลแล้วเข้าเช็คพันโลอีก เย็นมาก็อย่างชอบเลยแสงแดดจ้าๆเนี่ย อืม เมื่อคืนผมก็ไปกินมาเกิดผมมาโอ้โห แทบน็อก วันนี้นอนไม่ได้สามชั่วโมง แต่วันนี้เองดีทำงานวันอาทิตย์อะไม่ค่อยวุ่นวายอะ พอได้นั่งเอื่อยเฉอยมั่ง ไปนั่งกินวันเกิดที่ตะวันแดงครับพี่โลก โอ้ผมรอเอาเสียเดชฮอนเน็ต เจ็ดห้าศูนย์นะเมื่อไหร่จะเอาเนี่ย เขาขี่รถใหญ่หมดแล้วตัวเองยังสกูปปี้อยู่คนเราโดนเราโดนเราป้ายยาแล้วนะ เงินเดือนก็เยอะกว่ากู อุดกระจกเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ ค่อยกลับไปใส่อะ เซ็ตเซ็ต โอ้ห้าร้อยกิโลพอดีเลย นะ สาวแว่นสาวแว่น เอ้รู้สึกว่าคันเกียร์จะ สูงไปนะ เท้าเราไปงัดแล้วเกียร์มันสูง โอ้ยเดดไอเดดไอเหี้ย อุ้ยสาว สาว เดดตามเดด เดดตาม อือหือ อือมึง โอ้โหคนดู ใครก็ได้ คนซ้อนหรือคนขี่ใครก็ได้ โอ้โห พอมันไม่ต้องกำคลัตช์แล้วล็อกคันเร่งค้างไว้ใส่เกียร์ไปเลยแม่ง พุ่งอย่างต่อเนื่อง เดทไปไงเดท อืมหายไปไวเหลือเกิน แม่งอยู่ฝั่งนู้น เร็วๆครับวัยรุ่นเร็วๆครับ ไปได้นำเลย เฮ้ยเนียนอยู่ เราต้องยัด เราต้องยัดเกียร์ไวๆไงรู้จังหวะมันเลย เพราะมันมีจังหวะตัดไฟมานะเราบางทีเราไปยัดช้ามันก็จะกระตุก อันนี้เราอยู่ศาลาไทยนะ วันนี้สายบันเทิงเขาก็ไปทริปกัน รู้สึกได้เลยว่า คันเกียร์คันเบรก ไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ ต้องไปปรับเพิ่มฮะอันนี้เพราะเราเพิ่งใส่เอง เนี่ยรอบต่ำๆเงี้ยเราไม่ควรจะไปใส่อะไรมันมากนะคือชิป มันจะกระตุกอ่ะ อาจจะทำให้เกียร์เราเสียหายได้นะต่ำเกินไปอ่ะ กูชอบเสียงเครื่องแม่ง คล้าย อาร์ วัน เลย Crossplane ทู หรือเครื่อง ซี พี ทู นั่นเองอะ พ่อบอก ไม่สวย รถอะไรไฟหน้าอยู่ตรงกลาง ผมบอกเอา อาร์ วัน เลยไหมล่ะ สวยเลย เจ เอ็ก เอ ดี วี อู้ไฟแดงบิ๊กวิง เอาไอเดดไอเดด ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ผมเลี้ยวนี่เด้อจ้า เป็นไงกูใจดีอ่ะกู เชี่ย เออพัดลมเป่า ร้อยองศา ไม่รู้อ่ะ ร้อยร้อยร้อยสามร้อยร้อยสามนะมันก็เป่าแล้ว เนี่ยเหลือลงแล้ว